กิจโฉ มนุษย์สัปปติลาโภ ความได้เป็นมนุษย์เป็นการยาก การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เป็นการยากนักหนา เพราะต้องอาศัยกุศลธรรมที่มีกำลังมาก จึงจะสามารถมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ดังพุทธพจน์ที่กล่าวมานี้ เป็นเรื่องบ่งชี้ให้เห็นว่าเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก เราก็ควรหาโอกาสสั่งสมบุญให้เต็มที่ เพราะมนุษย์เท่านั้นที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพื่อสั่งสมบุญกุศลสวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน นิทานธรรมในชุดที่สามนี้ ยังอยู่ที่เรื่องอานิสงส์การบูชาด้วยดอกมะลิ ทำให้ชายผู้นั้นเกิดมามีกลิ่นกายหอมไม่พอ ยังโชคดีที่เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีบ้าง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิบ้าง พอละโลกก็กลับไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ เวียนว่ายตายเกิดแต่ในสองภพนี้เท่านั้น ท่านผู้นั้นคือท่านพระเถระที่ชื่อว่าขันธสุมาณะ ย้อนไปเมื่อแสนกับปีที่แล้ว ท่านเป็นชายหนุ่มรูปงาม เกิดมาในช่วงหลังพุทธปรินิพพานของพระปทุมุตตระพุทธเจ้า มหาชนช่วยกันสร้างพระสถูปที่ทำด้วยทองคำ เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระรัตนตรัย ส่วนตัวท่านก็มีโอกาสสร้างกำแพงทำด้วยไม้แก่นจันทร์ซึ่งเป็นไม้เนื้อหอม ล้อมรอบพระสถูปอีกชั้นหนึ่ง ทำให้พระสถูปซึ่งนอกจากจะมีสีเหลืองอร่ามเหมือนทองคำแล้ว ยังมีกลิ่นหอมที่เกิดจากไม้แก่นจันทร์อีกด้วย ทำให้ผู้ไปนมัสการพระสถูประลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยใจที่สบาย ท่านทำให้ผู้มาสักการะสดชื่นสบายใจ ท่านก็ได้บุญกุศลด้วย ด้วยผลบุญที่ได้ทำในครั้งนั้น พอท่านละจากโลกนี้ไปแล้ว ทำให้ท่านได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสุคติโลกสวรรค์ เป็นผู้มีกลิ่นจันหอมออกจากสรีระฟุ้งขจรกระจาย ใครได้กลิ่นก็ชื่นใจและอยากเข้าใกล้ ท่านเสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนานมาก เมื่อลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสมัตตะ ท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่มีชื่อเดิมอยู่ถึงแปดครั้ง พอละโลกก็กลับไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์อีก เวียนว่ายตายเกิดแต่ในสองภพภูมินี้เท่านั้น เมื่อมาเกิดในสมัยหลังพุทธปรินิพพานของพระกัสสปะพุทธเจ้า มหาชนต่างพากันบูชาพระพุทธองค์ด้วยการสร้างพระเจดีย์ทองสูงหนึ่งโยชน์ ท่านปรารถนาจะบูชาพระเจดีย์ด้วยดอกมะลิ ไปเที่ยวตระเวนหาซื้อที่อื่นก็ไม่มี แต่ในสวนดอกไม้มีมะลิกิ่งหนึ่ง จึงขอซื้อมะลิกิ่งนั้น พอคนขายเห็นคนอยากได้ จึงก่งราคาแพงมาก แต่ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ทำให้ท่านตัดสินใจซื้อเพื่อแลกกับการได้บูชาพระรัตนตรัย พอท่านละจากโลกนี้ไป ก็ได้ไปเกิดในเทวโลกอีกครั้งหนึ่ง และเสวยสุขอยู่ในสวรรค์อยู่นานถึงแปดสิบโกฏิปี ครั้นมาในยุคพุทธกาลของเรานี้ ท่านได้มาเกิดเป็นพระราชกุมารในเมืองปาวาแคว้นมละ เป็นผู้มีกลิ่นกายหอมเหมือนดอกมะลิ ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง ผ่องใส พอท่านได้ยินข่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว และกำลังประทับอยู่ที่สวนอัมพวันของนายจุนทะ ท่านบังเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อฟังพระธรรมเทศนา ครั้นได้ฟังแล้วก็ยิ่งศรัทธามากขึ้น จึงตัดสินใจออกบวช ท่านบำเพ็ญเพียรเพียงไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา ท่านจึงระลึกชาติได้ และได้ดูบุพกรรมว่าได้ทำบุญอะไรเอาไว้บ้าง ยุคนี้จึงได้รับทราบประวัติของท่านในแต่ละภพชาติ และพอท่านมาเกิดในยุคนี้ ยิ่งท่านได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างจริงจัง จึงเป็นผู้ปฏิบัติบรรลุพระอรหันต์อย่างง่ายดาย ทั้งยังเป็นผู้มีกลิ่นกายหอมเหมือนดอกมะลิ ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งความดีงาม ที่ท่านได้บูชาพระเจดีย์ด้วยศรัทธาแรงกล้า ด้วยดอกมะลิเมื่อภพชาติก่อน โดยตามความเชื่อของคนสมัยก่อน เมื่อเกิดศรัทธาสิ่งใด ก็อยากทำสิ่งที่ดีให้ จะไม่รอช้า ที่จะรีบทำความดีเพื่อสั่งสมบุญบารมี และจะไม่ให้สิ่งใดมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง จะขวนขวายหาช่องทางในการทำบุญเสริมบารมีนั้น ให้สำเร็จจงได้ เพราะเมื่อได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งหาได้ยากในโลก ตามที่พุทธพจน์ได้กล่าวไว้ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ ความได้เป็นมนุษย์เป็นการยาก ฉะนั้น เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที ก็ควรจะเร่งรีบสั่งสมบุญบารมีไว้ให้มากที่สุด และทำตามความสามารถที่มีอยู่ เท่าที่มีโอกาสจะทำได้ ขออนุโมทนาในกุศลบุญนั้นด้วยเจ้าค่ะ สาธุ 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 ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่ได้นำมาเรียบเรียงทำคลิปนำเสนอในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเจ้าของภาพและวิดีโอที่ได้นำมาประกอบการทำคลิปครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโรคภัยนานา สุขสมปรารถนาโดยทั่วกันค่ะ